มีความข้องใจกันมากว่าทำไมยุทธการของทหารไม่ใช้แนวรุกบ้างใช้แต่แนวตั้งรับ
ลุกยังไงนะลุกยังไง
คือ
ลุกคืออะไร
รุกคือหมายถึงว่าเป็นฝ่ายบุกบ้าง
ลุกตอนนี้บุกไปไหนล่ะบุกออกนอกประเทศเหรอตอนนี้เราอยู่ที่ชายแดนอยู่แล้วไง
ไม่ พื้นที่ของเราไงพื้นที่ที่ปัญหา
พื้นที่เราตรงไหน ตรงไหนล่ะ
พื้นที่ทับซ้อนมันก็เป็นพื้นที่ของเรา
ก็ทับซ้อนของเราแล้วก็ของเขาเขาถือว่าเป็นของเขาด้วยหรือเปล่า ก็สั่งมาสั่งมาสั่งมา
แต่ เขมรเขาก็ยึด
ก็สั่งมาแล้วกันรัฐบาลสั่งมาผมจะเข้าตีให้
คือเราพร้อมทำทุกอย่างแต่ขอให้รัฐบาลสั่ง
ก็รัฐบาลเขาสั่งได้หรือไม่ได้ก็เป็นไปดูที่ว่าเราอยู่ในภาคีอนุสัญญาอะไรใครเขาหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นการจะทำอะไรก็ตามเนี่ยผมรู้ทุกคนก็ใจร้อนทุกคนก็อยากให้เป็นอย่างที่ต้องการนะ นี่วันนี้ผมคิดว่าพวกผมก็ไม่ต่างกับพวกท่านแหละ หรือแม้กระทั่งใครก็ตามที่ท่านว่าเขาทำไม่ทำอ่ะเขาก็ไม่ต่างกับพวกท่านอ่ะเราอยากทำให้มันเรียบร้อยนะ แต่ถามว่า วันนี้เราต้องดูให้ดีนะครับว่าการทำอะไรต่างๆก็ตามเนี่ย มันจะทำให้การแก้ปัญหามันยากขึ้นไปเรื่อยๆหรือไม่นะ ไม่ยากหรอกครับรบกันนะไม่ยากผมยืนยันได้ว่าถ้าสั่งวันนี้ก็พรุ่งนี้ผมก็ยึดผมก็ต้องยึดให้ได้นะ
ผมมองว่ารัฐบาลอ่อนข้อมากเกินไปหรือเปล่าคะ
อ่อนข้อเรื่องอะไรเขาไม่ได้อ่อนมั้ง เขาว่าตามกติผมบอกไงอธิบายไปดูคำว่ากติกาว่า สัญญา ถ้าจะยกเลิกกันก็ต้องไปยกเลิกกันสองฝ่ายก็ไปว่ากันครม.ก็ไปว่ามานะ